สวัสดีครับผมหมอดูสัจธรรม95จิตสัมผัสนะครับ วันนี้เรามาให้แนวทาง ลาวพัฒนาลาว VIP นะครับวันที่1นะครับวันศุกร์ที่1นะครับกรกฎาคม2565นะครับ หากท่าน เพื่อจะเอาไป เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับเป็นแนวทางนะครับสบายดีสปป.ลาวนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ครับมีโชคมีลาภนะครับ ก่อนอื่นแล้วก็เหมือนเดิมนะครับผม ก็ขอบูชาอาจารย์นะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายคนโลกข้าพเจ้าขออัญเชิญ มา ขออัญเชิญบารมีนะครับ มาเปิด ไพ่เปิดเลขนะครับให้เป็นแนวทางครับให้ทุกคนมีโชคเฮงๆมั่นๆนะครับผม นะครับนะ มามีมามหาราภาอิติพุทธสะสุวรรณังวาชละตังวามณีวาพีทังวาทานังวาอัตทังวาปัตทังวาเอหิเอหิอคจิยะอิติมีมานะมามิหังนะโมพุทธายะมามะมามะตัวเลขจงมานะตรงปรากฏนะครับ โอเคนะครับผม เราจะเริ่มทำการเปิดเลขเลยนะครับผม ถ้าได้เลขเดียวนะครับเราจะให้เป็น เลขวิ่งนะครับ ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะครับผมนะครับ เลขใบแรกนะครับได้เลข ใบที่48นะครับเลข48นะครับผม นะครับ ใบที่2นะครับผม31นะครับเลข31นะครับ31นะครับ ใบที่3นะครับได้เลข10นะครับ10 10นะครับผม เลขต่อไปคือ42นะครับ42จะมาไหมหวยลาวนะครับผม ลาว VIP นะครับลาวพัฒนานะครับ ได้เลข5นะครับได้เลขวิ่งแล้วครับได้เลข5เนาะ เลข5ได้เลขวิ่งแล้วเลข5นะครับผม มีคู่ไหม ได้เลข1นะครับ1551นะครับผมได้เลขวิ่งอีกแล้วนะครับ51นะครับ นี่ต่อไปคือเลข11นะครับ11จะมาบ้าง จะมาไหมนะครับ เลขต่อไปคือเลข22นะครับผม22นะครับ เลข30นะครับ30นะครับ เลข1นะครับก็มี3110นะครับที่ออกมาแล้วนะครับ เผื่อท่านเอาไปซื้อแค่เลข2ตัวก็ได้เอา66นะครับเอาวันนี้จับ เบิ้ลมา2ครั้งนะครับ3แล้วนะครับไม่รู้จะเบิ้ลหรือเปล่าครับศุกร์นี้นะครับ เลขต่อไปคือ46นะครับ46นะครับ 46นะครับ ชุดต่อไปเลยนะครับ1331นะครับอ๋อเลขชนนะครับชนจะมาไหม1331นะครับจะเลขชนจะมาหรือเปล่านะครับไม่รู้นะครับ แต่เราอยากให้นะครับเลขต่อไปคือ41นะครับเลข41นะครับ41นะครับ ชุดต่อไปคือเลข45นะครับ45นะครับเลขมีเลขวิ่งนะครับ5นะครับ ถึงท่านจะชอบ5ก็ถ้าจัดชุด5นะครับมีเลข ชุด1ก็จับเลข1นะครับผม17นะครับ17นะครับ นะครับ44นะครับโอ้วันนี้จับเบิ้ลนะครับเบิ้ลอย่างเดียวเลยไม่รู้จะเบิ้ลหรือเปล่าครับ นะครับเบิ้ล44วันนี้เราจับแต่เลขเบิ้ลนะครับไม่รู้จะเบิ้ลหรือเปล่างวดนี้นะครับ ต่อไปก็คือ61นะครับ61นะโอเคครบแล้วนะครับ3เลขนะครับ วันนี้เราได้ เลขวิ่งนะครับคือ นะครับเลขวิ่งคือ5และ1นะครับ5และ1นะครับมันมีชุดไหนคุณก็เอาไปเลือกนะครับ51นะครับ ชุดแรกคือ48 31 10 42และก็11นะครับถ้าท่านชอบแนวเลข1นะครับก็ไปเนี่ยครับตามนี้เลยนะครับผมก็ขอให้มีโชคนะครับมีดวงนะครับผม ครับ ชุดต่อไปคือเลข เนี่ยครับ2 2 3 0แล้วก็6 6 4 5แล้วก็1 1 1 3นะครับเป็นเลขกลับนะครับเป็นเลขชนนะ1331นะครับ นะครับเลขต่อไปคือเลข41 45 17 44แล้วก็61ครับเลข1คือเด่น1นะครับน่าจะเด่น1นะ1มาเยอะเหลือเกิน นะครับไม่รู้จะเด่น จะมาหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับแต่ผมอยากให้นะ3ชุดนะครับมีดังนี้นะครับมีเลขนะครับ ไม่ทันก็แคปหน้าจอไว้นะครับผม48 31 10 42แล้วก็11แล้วก็2 2 3 0 6 6 4 6แล้วก็3 1 3นะครับแล้วก็4 1 4 5 1 1 7แล้วก็4 4แล้วก็6 1นะครับผม เผื่อท่านชอบนะครับแนวทางไหนก็จัดไปนะครับแนวทางนั้นเลยนะครับผม หวยลาวนะครับวันที่1 กรกฎาคม 2565นะครับวันศุกร์นี้นะครับผม วันศุกร์นะครับ โอเคนะครับ หากท่านชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้หมอดูสัจธรรม957สัมผัสด้วยนะครับ ไว้เป็นแนวทางนะครับในการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะครับหวยลาว VIP ลาวพัฒนานะครับก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆมันๆนะครับผม ไปแล้วครับสวัสดีครับ